สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาพบกันนะคะ ก็ขออนุญาตอวยพรลูกค้าก่อนละกันนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปี 2565 นั่นเองนะคะ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านนะคะ รวยรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อ่ะเริ่มต้นปีใหม่นะคะเอมิก้าก็มีในส่วนของตัวคลิปดีๆนะคะ แล้วก็รถดีๆนะคะ มารีวิวมานำเสนอในส่วนของตัวโปรโมชั่นให้ได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะรุ่นที่นำมารีวิว แล้วก็นำมาเสนอโปรโมชั่นจะเป็นในส่วนของตัว Mitsubishi Triton นะคะ รุ่นนี้เป็น Mega Cab นะคะ หรือว่าเป็นแคปยกสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะ หรือว่าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะของคันนี้ก็จะอยู่ที่ 844,000 บาทนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้หรือว่าคันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัวสีขาว แต่ถ้าเป็นสีอื่นนะคะก็จะเป็นดำบรอนซ์เงินเทาดำนะคะ จะจำหน่ายอยู่ที่ 834,000 บาทนะคะอ่ะมาพูดถึงในส่วนของตัวรถกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะคะ คันนี้นะคะจะให้กำลังแรงม้ามาที่ 181 แรงม้านะคะ หรือว่าเครื่องยนต์ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์รุ่นท็อปนั่นเองนะคะระบบความปลอดภัยอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbag นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Airbag คู่หน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มีตัวจอนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ มีออโต้นะคะที่เป็นในส่วนของตัว Auto Stop นะคะ เวลาที่ติดไฟแดงเนี่ยค่ะ รถก็จะดับเองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบที่เป็น cruise control ให้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยคล้ายๆตัวของ Pajero Sport นะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะ มีกล้องหน้ากล้องข้าง แล้วก็กล้องข้างหลังนะคะ จะเป็นกล้องรอบคันไปนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะก็จะมี ตั้งแต่ดาวเริ่มต้น 0% นะคะ ดาวเริ่มต้น 0% เลือกรับตัวดอกเบี้ยต่ำได้นะคะ ได้ทั้ง ดาวศูนย์และก็ดอกต่ำ นะคะ แต่ว่าแคมเปญตรงนี้นะ ลูกค้าต้องจ่ายเงินดาวเต็ม เอาง่ายๆ ถ้าลูกค้าดาว 5% นะคะ 5% ของราคารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ก็จ่ายยอดนั้นนะคะ อันนี้คือดาวเต็มนะคะ แต่ดอกต่ำเนาะนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวโปรโมชั่นที่จัดให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งไปนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกรับตัวส่วนลด นะคะ ส่วนลดเน้นๆเลยนะคะ ส่วนลดเน้นๆเลยนะคะ ก็สามารถเลือกรับได้นะคะ ก็ มาคุยกันนะคะ ในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ ในส่วนของรายละเอียดลึกๆเนาะนะคะอ่ะหรือ อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ ใช้เงินออกรถ 39,000 บาทนะคะ 39,000 บาทก็จะได้ชุดแต่งเต็มเหมือนคันนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนั้นอาจจะมีตัวดอกเบี้ยสูงหน่อยนะคะ แล้วก็ค่างวดที่สูงขึ้นหน่อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเลือกรับโปรโมชั่นตรงไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์เอมิก้านะคะ จริงๆขึ้นให้อยู่แล้วนะคะ เบอร์ 063-625-9364 นะคะ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเอมิก้ายินดีให้เกี่ยวกับ ข้อมูลลึกๆไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่มีการตกแต่งก็จะมีการใส่ตัวสเกิร์ตด้านหน้า นะคะสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ตัวชุดครอบกันชนด้านหน้านะคะ เนื่องจากว่ารุ่นเดิมเนี่ยของ Mitsubishi Triton เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าเนี่ยจะไม่ใช่สี ดำเงาแบบนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ คันนี้เราใส่ชุดครอบนะคะ รวมไปถึงตัว ครอบตัว C หรือว่าตัวที่เป็น Dynamic Shield ก็จะเป็นครอบสีดำเงาเข้าไปนะคะ วันนี้จัดเป็นดำเงากับดำด้านตัดกันนะคะ เพื่อให้ตัวรถเนี่ย สวยขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า รถเราเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเราใส่ดำด้านทั้งคันก็จะไม่ดูหรูนะคะ คันนี้เน้นเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูหรูแล้วก็ดูหล่อนะคะสำหรับตัวยางแล้วก็ตัวแม็กวันนี้นะคะ ยางที่ใส่ให้ก็จะเป็นยาง Maxxis นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัว Bravo นะคะ เป็นรุ่น AT นะคะ ซีรีส์ที่ใส่ให้ก็จะเป็นยาง 265/70 R16 นะคะ วันนี้ใช้แม็กเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กที่ใช้จะเป็นในส่วนของตัวลายดอกไม้ลายยอดฮิตจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่ตกแต่งเนี่ยก็อยากจะได้แต่ลายดอกไม้นะคะ จริงๆตัวล้อแม็กเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะคะ เลือกได้นะคะ ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ซุ้มล้อก็ใส่ให้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุด ตรงนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ในการติดตั้งซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการเจาะรถนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เราใช้เป็นในส่วนของตัวกาว 3M นะคะ แปะเข้าไปนะคะ แล้วก็ ใช้ซิลิโคนนะคะยิงเข้าไปนะคะสำหรับด้านท้ายวันนี้นะคะมีการติดตั้งเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายนะคะแล้วก็ มีการติดตั้งตัว roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นงาน Outlander นะคะจะเป็นทรงแขนสั้นนะคะกันชนท้ายเหล็กก็เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะดูจะ match กันพอดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะคะอย่างคันนี้เราไม่ติดสติกเกอร์นะคะเราเน้นแนวเรียบหรูและก็ดูดีนะคะครอบ ตัว เบ้ามือจับก็ติดตั้งให้รวมไปถึงคิ้วกันสาดนะคะคิ้วกันสาดก็จะมีในส่วนของตัวช่องแคปด้วยนะคะด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายเพิ่มเติมมานะคะเพิ่มมิติตัวรถให้ดูหล่อดูสวยคลิปนี้ก็จะประมาณแค่นี้นะคะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะสนใจในส่วนของตัวรถมิตซูบิชิทุกรุ่นติดต่อเอมิก้าได้เลยนะคะที่เบอร์ 063-625-9364 ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะคะเดี๋ยวเอมิก้าจัดโปรโมชั่นดีๆให้วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เอมิก้าด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ